ไม่ใช่อย่างนั้นครับท่านอาจารย์ผมต้องการพิสูจน์ให้ท่านอาจารย์เห็นว่าในสังคมมนุษย์ปัจจุบันนี่คนสร้างสรรค์กับคนทำลายนี่มันกำลังแข่งแย่งกันอยู่ ผมมาอยู่ตรงนี้นี่คือคนเลวอาจารย์คือผู้ประเสริฐที่ผมควรแก่การเคารพ ผมแกล้งทำวิกลจริตท่านอาจารย์บอกว่านี่เทพฤทธิ์ทำจิตใจให้มั่นคงและกลับมาเป็นคนดีนี่คือครูบาอาจารย์ที่ประเสริฐแท้ต้องการให้ลูกศิษย์เป็นคนดี แต่ไอคนนี้หน้าตามันอัปลักษณ์จิตใจมันโสบมที่สุดผมแกล้งเรียกมันว่าเมียมันเรียกผมว่าผัวและยิ้มอยู่ในดวงใจด้วยความปลื้มใจที่เห็นผมวิกลจริตเลวคบไม่ได้ เพื่อต้องให้เบลอเบลอกัน นั่นแหละลูกเขาเรียกว่าความจะเลี้ยวจะลาดของเจ้าชายเทพฤทธิ์คุณอย่าเอานิสัยอย่างนี้มาใช้สังคมก็พึงรังเกียจคนอย่างคุณ เนี่ยคนเราที่หลังอย่าเอานิสัยอย่างนี้มาใช้ ตำปลือลูกเมื่อเราพิษครับเราก็ม่อมกลับเขาว่าไปอย่าทูดครับคือจติปัญญามันน้อยทำให้พระองค์ได้ให้การตักเตือนเราก็ม่อมจะข้อจดจำไปชั่วชีวิตก็ให้พระองค์อภัยโทษสักครั้งเถอะ โทษอะไร ผัวพูดเล่นแค่นี้ก็น้อยใจโกรธจริงๆเลยจ้าเมียแล้วมันจองได้กันแน่ได้ บ่เราบ้าแกดีบ่เราดีแกบ้าเนี่ย เดี๋ยวตะลุกเขาว่าแล้วระยะทางมันปีสูตรมาการเวลาปีสูตรคนย่นพิสูจน์มากลากพิสูจน์สีมาไม่ต้องต่อไปจ้ะ เราให้เจ้าชายปังหนักอยู่ที่นี่ลูกนะเราช่วยกันดูแลนะแล้วว่าพระองค์จะอยู่แบบไหนสักวันหนึ่งความจริงจะปรากฏ งงโยคีหรือคอยพินิจ ตอนนี้หนุ่ยนี้ก็พิจารณา ก็ยังไม่รู้ว่าบุตรราชานี่เธอจะมาไหมนะ คอยพิสูจน์ดูเหตุผล บุตรตตะปนอยู่ซาไลจะตั้งไว้ในวัดว่า ก็เพราะเรื่องกันนะมันยังยาว ตอนนั้นน้องมันยังยาว คำโบราณก็ได้กล่าวไว้แล้วระยะทางมันย่อมจะพิสูจน์ม้า กาลเวลามันย่อมจะพิสูจน์คน ใช่ครับเรามองมนุษย์กันเพียงสี่ห้านาทีแล้วก็จะมาประเมินผลอย่างนั้นอย่างนี้มันอาจจะผิดพลาดครับ ท่านอาจารย์เป็นผู้ที่เฉลียวฉลาดยังไม่สามารถจะชี้ขาดลงไปว่า เจ้าชายเทพฤทธิ์จะวิกลจริตจริงหรือไม่ บัดนี้ท่านอาจารย์ก็คอยสังเกตสังกาอยู่ณที่สำนัก ครับทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมจะส่งผลให้ทราบกัน ความลับมันย่อมจะหากันยากในโลกนี้ ผลที่แท้จริงของเจ้าชายเทพฤทธิ์จะเป็นไปในรูปแบบไหน ครับติดตามหาความเข้าใจคำตอบรอคอยมิตรรักนักชมอยู่แล้วครับผมณสถานที่ตรงนี้ครับผม กระผมจะนำท่านผู้ชมมาสู่ดินแดนของพระมหานครเชียงอิน ในนครเชียงอินองค์ราชาผู้เป็นพระประมุขพระองค์ใดเสด็จสวรรคตไปเป็นเวลาแรมปีแล้ว คงเหลือแต่องค์ราชินีพันวัสสาและพระธิดาสาวเกล็ดแก้ว ได้ทำหน้าที่บริหารในราชการแผ่นดินของนครเชียงฟ้าเชียงอินสืบต่อมา พระแม่เจ้าพันวัสสาตั้งพระทัยอันแน่วแน่ ที่จะบำบัดทุกข์เสริมสุขให้แก่นาประชาราษฎร์ แต่แล้วปัญหาในชีวิตมนุษย์อนิจจังวัฏสังขาราความแน่นอนมันย่อมไม่เที่ยงแท้ ปัญหาที่ทำให้พระแม่เจ้าพันวัสสาจะต้องวิตกกังวลมันเกิดขึ้นเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี้เอง ปัญหานั้นคืออะไรขณะนี้ พระแม่เจ้าพันวัสสากำลังหยิบยกมาสนทนาหารืออยู่กับพระธิดาเกล็ดแก้วติดตามหาความเข้าใจมาสิครับ ชีวิตแม่พูดไม่ออกแล้วบอกไม่ถูกเลยลูกรัก ตอนนั้นนับแต่อยาก มันมาถึงหนุ่ยนาถึงกรุงศรี นั่นแต่จักอยากก็แล้ววิวา แล้วนี่กับองราณีจีซ่านจีกังวล ที่ไหนเราเป็นคนจะรักมัน แม่กลืนมีกาวหรือกายไม่ออก อานันหรือบอกว่าหนักใจ แม่พูดไม่ก้าวหรือกลืนไม่ก้าวกายไม่ออกด้วยนะบอกว่าหนักใจ แม่ตุกอยู่ในช่วงออก เหมือนไฟนรกมันมาพลาง อีกสองอาทิตย์ละอยากมันมาจะแต่งงานจุดจะตานจุดจะต้น กังวลใจ ลูกรักของแม่ แม่ตั้งใจแล้วแต่เริ่มต้นว่าชีวิตของแม่นี้จะอุทิศให้แก่ดวงวิญญาณของเสด็จพ่อของเธอ นับตั้งแต่เสด็จพ่อของเธอได้จากเราไปลูกนะ แม่ก็ได้ทำหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชนในนครเจียงอินมาโดยตลอด แต่และเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดฝันไอ้ยักษ์นันทจักรที่มันเดินทางมาจากนครโรมีรันนะสิลูก มันมาบีบบังคับให้แม่นะยอมแต่งงานกับมัน กราบถวายบังคมไหมคะเด็จแม่ ก็เด็จแม่ได้ตอบปฏิเสธไปแล้วนี่จ๊ะใช่ลูกแม่ตอบปฏิเสธไปแล้ว แต่รักนันทจักรน่ะมันบอกว่ามันจะแต่งงานไม่ได้ จริงเลยค่ะแม่เอ้ยยักษ์นันทจักรนี่ไม่มีมารยาทสักนิดเดียวเมื่อแม่พูดดีตอบดีแล้วยังมานั่งเลยตัวมันนี่มิ้นมันใบก้อนเลื้องอะนะ แม่เอ้ยเข้ามาตึงพอปูดดีได้ใจกระยับก็ไปจิตพอด้ามันก็ทำเร็จดีรอบ คนไม่มีธรรมะมันอย่างนั้นนะนะส้มโอนะค่ะ เสด็จแม่ค่ะแต่พวกยักษ์มันมารู้มีเกียรติของเสด็จแม่แล้วก็มีกองกำลังที่จะต่อสู้นี่จ๊ะ เกร็ดแก้วลูกแม่คำพูดมันง่ายลูกแต่การปฏิบัติมันยาก ยักษ์มันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมนุษย์เธอก็รู้ไหนแม่จะหยิบยื่นความทุกข์ยากให้แก่ประชาชนเลย ไหนภาระในการที่เขาจะต้องรับในชีวิตประจำวันก็มากอยู่แล้วเราจะเป็นไม้ขีดก้านนั้นเหรอที่จะทำให้เขาต้องเดือดร้อนน่ะ แต่เสด็จแม่จะแต่งงานกับยักษ์นันทจักรอย่างนั้นไม่ลูกไม่แม่ไม่ได้คิดอย่างนั้นพี่รวยไรนี่แม่เอ้ยแม่อย่าว่าแต่หม้อแม่เลยค่ะ ไอ้ยักษ์นันทจักรนี่ฉันก็ไม่เอาค่ะ อืม ทำไมเลยจ๊ะพี่ส้มโอแม่เอ้ยน้องเอ๋อเจ้าหญิงค่ะตรงคิดแล่ติไม่โรยไปกอดไปจูบตรงน้อยหน้ากะโยมมันมันกี่นู้นั่น ไอ้อย่างนั้นเราไม่ว่าหรอกแต่น้ำใจที่ไม่มีธรรมะสินั่นเลยค่ะเอ็นปนีแม่เอ้ยแม่ฉันไม่ยอมหรอกถ้าไหวเหมาส้มโอนี่ คนเรานี่ไรไม่ไรฉันก็ไม่ใช่เล่นๆอยู่เรานี้ตอนนี้ นักศึกษาแม่โจแล้วไล่คนแล้วแล้ว ไม่รู้มันกันแล้วโยแม่โจยไม่รู้ดอกไม้ก็งามทั้งปีแล้วแต่นั้น ไม่รู้แล้ว แล้วเสด็จแม่จะทรงคิดยังไงเหรอจ๊ะแม่ยังไม่มีคำตอบลูกอีกหนึ่งอาทิตย์นะ ยักษ์มันจะมาแน่นอนเด็ดแม่คะ สิ่งสุดท้ายที่มนุษย์เราจะช่วยกันได้นะคือกำลังใจแล้วก็ แต่ลูกไม่อยากจะกราบทูลแต่ก็จำเป็นเจ้าค่ะเธอคิดยังไงล่ะลูก ก็อำนาจสูงสุดเทวดาฟ้าดินบุญกุศลแม่คิดอย่างนั้นเช่นเดียวกันน่ะลูกจะมาทูลลาเด็ดแม่นะจ๊ะค่ะจะพาเจ้าหญิงเกศแก้วไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลในรอบปีเลยค่ะค่ะเธอจะไปกันที่ไหนลูกไปที่สำนักเชียงรากหรือสำนักวัดทุ่งทรายทองค่ะอ๋อมันดินแดนของนครเชียงฟ้านะลูกแต่เราเป็นเมืองพี่เมืองน้องค่ะฉันจะดูแลเจ้าหญิงค่ะหม่อแม่ทำระไทยสบายเลยค่ะอยากนั่นแต่จักนั้นมันคงมาไม่ถึงเลยค่ะ ฉันคิดอย่างนั้นอย่ากลับให้มันบ่ายมากลูกนะค่ะหนูทูลลาทูลลาก่อนเลยค่ะ งอยามหนูไปแม่ตุกใจอยู่ด้วยยัก งอนี้ตุกเสียนักแล้วหรือเจ้า ที่แม่เจ้าจวนจี อ่อนวอนจริงจักจิต อดนใจอย่างให้มานมาตานีตั้งจักตีเจียงอิน ตอนนั้นหรือติ้นนคร ที่พึ่งสุดท้ายของมนุษย์เราครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินมันจะมีจริงหรือไม่บุญกุศลมันจะเป็นผู้มีบทบาทแค่ไหนต่อชีวิตมนุษย์ ครับ ปัญญาชนทุกคนย่อมเข้าใจในสิ่งนี้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเราไฟฟ้าเส้นฟางเส้นเดียวในมหาสมุทรแต่มนุษย์ก็ย่อมต้องการ ในนครเชียงอินกำลังมีปัญหาอยู่ด้วย ยักษ์นันทจักร กระผมจะนำมิตรรักนักชมสู่ดินแดนของพระมหานครโรมิรัน ใช่แล้วครับสถานที่แห่งนี้ที่นี่แหละเป็นนครของยักษ์นันทจักร หลังจากที่ได้ไปบีบบังคับ ให้องค์ราชินีพันวษารบ ในการที่จะแต่งงาน เหลือเวลาอีกไม่กี่วันจะเดินทางไปสู่โลก ดินแดนของชาวมนุษย์ วันนี้ยักษ์นันทจักรก็ได้เรียกธิดาสาวซึ่งมีชื่อว่าแสงตะวันขึ้นมาเพื่อที่จะมีการสนทนาหารือถึงการที่จะทำพิธีต้อนรับองค์ราชินีพันวษา ยักษ์นันทจักรมีอะไรจะสนทนาหารือกับธิดาแสงตะวันครับติดตามมาดีครับ แล้วพอแสงทองมันต้องเนิน หนุ่ยนาขึ้นมาตัวข้างฟ้า เราเกล่าวกลับแล้วจะมาจุรา นี่ก็เรียกว่างานจุรา คนย่อยศยอดยักษ์ ว่าปอนนี้หรือคือจอมมาร พระตั้งติลต้านอยู่ทิศอุดรเรียกว่านครยักษ์ ทิศเหนือจดใต้ใครจะรู้กูละวะ ขึ้นจือกูปองก็ลัว ทุกคนกลัวยอดซัก พอมามีลูกสาวแต่หน้าตาจะมีเหมือนยักษ์ ดูวงผัก ไปเป็นวินาเช่นมนุษย์ พอติดต่อแล้วก็แม่เลี้ยง พอนั้นหรือข้ามาหมอบาย พอไม่ติดต่อก็แม่เลี้ยงหน่วยนามาหมอบาย บอกว่ารูปร่างมันกะละไม คล้ายกับเธอที่สุด <laughs> แสงตะวันลูกรักของพ่อ นับตั้งแต่เธอได้ลืมตาดูโลกขึ้นในนครโรมีรันประวัติศาสตร์ของชาวรักจะต้องจารึก จารึกยังไงเลยคะคุณพ่อ จารึกว่าพ่อมีลูกเหมือนชาวมนุษย์ เออแล้วมันแปลกลูกวันที่เธอลืมตาดูโลกวันเกิดของเธอมันกลายเป็นวันตายของแม่เธอด้วย นับแต่นั้นมาเธอก็กำพร้าแม่ แต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงพ่อได้ไปติดต่อขอแม่เลี้ยงมาให้เธอแล้ว ขอแม่เลี้ยง ใช่ แม่เลี้ยงคืออะไรเหรอจ๊ะ เออแม่เลี้ยงคืออะไรใช่เธอไม่เข้าใจความหมายคำนี้ แม่เลี้ยงก็หมายถึงว่าแม่ที่จะมาดูแลเธอแต่ไม่ใช่แม่ผู้ให้กำเนิดชีวิตเป็นชาวมนุษย์สวยมาก อ๋อเหรอจ๊ะ ใช่ ก็ชื่ออะไรล่ะ องค์ราชินีพันวษาแห่งนครเชียงอิน อ๋อ แล้วทำไมพ่อต้องแต่งงานกับมนุษย์มนุษย์หน้าตามันสวยเลยลูก คราวนี้ตอนที่พ่อไปสู่ขอองค์ราชินีพันวัสสานะลูกเขายินดีจะแต่งงานกับพ่อเหรอยินดีไม่ยินดีพอดีคนใช้ได้ <laughs> มันก็เหมือนกัน <laughs> ตอนขากลับนะพ่อได้ไปเอาสาวงามชาวมนุษย์มาสองสาวก็เป็นเพื่อนอาจจะอยู่เล่นหัวเล่นตากับเธอก่อน คืออีนางพูนแก้วและอีนางเปียก อ๋อสองสาวมนุษย์นี้เหรอใช่ลูกนั้นสาวงามของเมืองมนุษย์ ได้เรื่องแล้วไอ้เปียกเรา <laughs> เฮ้ยแล้วมันน่ารู้ว่าปูเมียไม่ทำแล้ว อีนางเปียกและอีนางพูนแก้ว มึงมึงมึงอย่าโจ้โจ้ด่ะ กูคุยเอาลูกยักษ์ตัวนี้ อืม เอาลูกยักษ์ แล้วมันโจกรายเลือเราไม่แล้วแบบนี่พูดถึงว่านักบินที่เล่นในอิรักก็ไม่โจกรายเหมือนเรามาเลย จริง มึงอยู่ในเปียกอยู่ในนครอย่างอินบ้านชู้ก็เรียกบ้านไรเทว่ายักษ์ไอ้เอามามึงไปทำไร ว่าว่ากูกูกูไปไปไปตัดหญ้าหัวหัวรุงนี่ นอนอยู่ไหนนอนอยู่ตีจ้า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 ลาลาเลย มันกรอกูไอ้นี่กันแรงมาจากกรอบรูปตลอดกับหัวเตียนบอดรอดล้นนี่วะ แล้วมึงนอนอยู่เพื่อนอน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 อยู่แล้วตึ้งตึ้งอย่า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 เอาเอามานี่อ๋อ แล้วมึงอยู่บ้านไรวะบ้านบ่อโกงโกง บ้านอะไรวะบ้านบ่อโกงโกง เจอแปลกเว้ย ก็อย่างบ้านบ่อไม่บ้านบ่อจ้างนี่บ่อโกงโกง ใช่ได้อยากบ่อโกงโกงไปไปบ่บ้านบ้านเราเวเวลาลากว่าคนแรงกันต้องโกงน้ำตะโกงโกงโกงตักน้ำไม่ใช่โกงน้ำตักโกง เราต้องโกงโกงตักน้ำ